สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ช่วงบ่ายนะครับของพี่หมู ก็เป็น Schweizer นะครับ Schweizer สามร้อย ซี ใส่เป็นกล่อง เคบาร์นะครับ ก็การติดตั้งก็เนี่ยครับ กล่องอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ servo สามตัวยกพีทวางแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ใส่แบตอยู่ตรงนี้นะครับ servo กระหางอยู่ตรงนี้ ฮอลำนี้ก็เป็นฮอสเกลหัวแมลงปอนะครับ หรือเขาเรียกว่า Schweizer นะครับ สามร้อย ซี นะครับ อันนี้เป็นลำของลูกค้าพี่หมูนะครับ ห้าศูนย์ห้า กล่องเคบาร์ก็บินได้แล้วนะครับ อันนี้ประตูจะเปิดได้นะครับ นะครับ เปิดได้ แล้วก็หาทหารมานั่งเป็นหุ่นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บสายไฟนิดนึงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวจะมีวิทยุนะครับ ไม่ได้ใช้ถึงตัว เดี๋ยวจะเอามาแจกเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นนะครับ เกมแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะขอคิดดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> ทำฮอก็ทำแบบบ้านๆอย่างนี้นะฮะ วางบนกล่องเครื่องมือแบบนี้แหละ นั่งพื้นอย่างนี้นะฮะ ทำอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ โอเค สายอากาศ สาย สายอากาศมันจะมีสองเส้นนะครับ ก็พยายามอย่าเอามารวมกันนะครับ ต้องแยกไปคนละทางนะครับ ให้มันแยกไปคนละทาง แล้วก็พยายามอย่าให้ปลาย ปลายของสายอากาศอ่ะ มันมาแตะที่ตัวเฟรมนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ลงกาวได้นะครับ นะครับ อันนี้ผมมาข้างหลังเส้นหนึ่ง แล้วก็ไปข้างหน้าอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็แยกกัน โอเค อันนี้ของพี่หมูเพชรบุรีนะครับ ลูกค้าเพชรบุรี เดี๋ยวเสียบสายมอเตอร์เลย ไม่รู้เสียบถูกเสียบผิดหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยสับอีกทีหนึ่งนะฮะ จะเสียบยังไงวะเนี่ย ที่ก็คับแคบเหลือเกิน อื้อหือ เดี๋ยวถ้าเสียบผิดก็ ต้องมากลับ กันใหม่ ไม่รู้ถูกหรือผิดเสียบไปก่อนนะฮะ โอเค อันนี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ อืม ตัวเนี้ยฮะ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน มันมาในชุดของมันนะครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นชิ้นสุดท้าย แต่มันก็แปลกนะ ตัวเนี้ย มันเอามาครอบตรงช่วงช่วงท้ายนะครับ แต่ว่า ถ้าพอแปะกล่อง ไจโรเข้าไปแล้วเนี่ย มันกลับดัน ดันติดแง่งตรงนี้นะครับ อืม ถ้าเกิดว่า ถอดออกได้ไหม ผมว่าได้นะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ปล่อยให้โล่งไป ผมก็ไม่เข้าใจว่า เขาออกแบบมาเนี่ย ผมก็เอากล่องแปะไปแล้วนะครับ แต่ทำไมมันติดแง่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไม่ใส่ดีกว่า ทีนี้เดี๋ยวมาลองปั่นรอบดูนะครับ แบตเตอรี่จะใช้เป็นหกเซลล์นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ เดี๋ยวจะลองดูซิว่าผมต่อสายถูกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะเอามือจับอย่างนี้นะครับ อ่า แปลว่าผมต่อสายผิดนะครับ เดี๋ยวจะต้องสลับสายตรงนี้นะครับ เส้นใดเส้นหนึ่ง ตอนนี้ก็ไปเทสบินได้เลยนะครับ เรียบร้อย ครับทีนี้เดี๋ยวมา test กันนะครับ กับ สามร้อย ซี นะครับของลูกค้าพี่หมูนะครับเพชรบุรี ก็เปิดวิทยุมาเป็นโมเดล สิบห้า นะครับโมเดล สิบห้า เป็นโมเดล สิบห้า แล้วก็ อาจจะขึ้นชื่อว่า สามร้อย ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาให้ด้วยนะครับพี่หมู เป็นเวลาประมาณ สาม นาที เสร็จแล้วนะครับก็ ก็มันจะมี ข้างหลังนะครับ เป็นเป็นที่เสียบเข้ากับ speed ได้เลย นะครับ ก็วางหอนะครับ รอให้ swash plate มันเซ็ตตัว อ่า เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หอไปวางนะครับ แดดหายไปไหนเนี่ย แดดกำลังมานะครับ แดดกำลังมา ครับ ก็เริ่มบินได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบกล่องเคบาร์นะครับ เป็นแมนนวลนะฮะ บินโอเคใช้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะบินดีเลยนะครับ ครับก็เป็นอัน เป็นอัน อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับของ ลูกค้าพี่หมูนะครับ ชเวเซอร์นะครับ สามร้อย ซี นะครับ ก็เดี๋ยวจะวันนี้จะจะวิ่งไปจัดส่งเคอรี่ให้เลยนะครับ นะครับ ประตูก็ เปิดได้นะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ เป็นแม่เหล็กดูดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ มีเนี่ยครับ มีบานพับมีอะไร นะครับ ดูแล้วไอ้ตรง ตัวครอบด้านหลังผมไม่ใส่ ไม่ขอใส่ไปให้นะ เพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะมันติดกล่องเคบาร์ ก็ receive อยู่ตรงนี้นะครับ receive อยู่ตรงนี้ main gear ถ้ารูดหรือว่าหรือว่ามีมันหักมันพังนะครับ ก็เอาของทารอต มาใส่ได้เลยนะครับ ใช้ ทารอต ใช้ main gear อันเดียวกันนะครับ อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ ไม่ต้องห่วง อะไรไอ้นี้ตกมาหักหรืออะไรก็แล้วแต่ มีขายนะครับ อะไหล่มีทุกชิ้น นะครับ หัวตัวนี้เป็น ก็มีขายนะครับ โอ้โห ร้อนเลย เมื่อกี้ตากแดดมา อ่ะ โอเค นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด หรือกด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ